ด่วนเยียวยากลุ่มเปราะบาง วันนี้เงินเข้าแต่เบี้ยเดิม 2,000 บาทไม่เข้า ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็คาบเอาข่าวเกี่ยวกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางมาแชร์บอกนะครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาข่าวนะครับ ทางช่องของเราก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายนกรกฎาคม เดือนละ 1,000 บาท โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์มีทั้ง 3 กลุ่ม คือ เด็กแรกเกิด 6 ปี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ จ่ายเงินเยียวยารายละ 1,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายนกรกฎาคม ซึ่งในวันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2563 มีการนำเสนอข่าวว่าเด็กแรกเกิด 6 ปี จะได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท บวกกับเงินอุดหนุนบุตรที่ได้อยู่แล้ว 600 บาท รวมเป็น 2,600 บาท แต่จากการตรวจสอบในเพจเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากทางรัฐบาลพบว่าผู้ลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเงินเข้า 600 บาทตามปกติ ยังไม่มีใครได้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจำนวน 2,000 บาทจากทางรัฐบาลแต่อย่างใด ก็สอดคล้องกับที่ทางรองปลัดกระทรวงพม.ได้เคยออกมาให้ข้อมูลผ่านสื่อเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ระบุว่าเรื่องของการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ต้องมีการพิจารณาในที่ประชุมครม.อีกครั้ง ตอนแรกทางพม.เสนอให้ทั้งหมด 13 ล้านคน ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะให้เงินได้ทั้งหมด 13 ล้านคนหรือไม่ อาจจะต้องพิจารณาว่าคนที่ได้เยียวยา 5,000 บาท หรือเยียวยาเกษตรกรแล้วจะมีสิทธิ์ได้อีกครั้งหรือไม่ ขณะเดียววันนี้ทางคมชัดลึกออนไลน์ได้รวบรวมข้อมูลการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ที่ได้รับเงินอุดหนุนบุตร โดยสามารถตรวจสอบได้ผ่านทางเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชนก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ csgcheck.dcy.go.th นะครับ ด้วยการระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน และระบุเลขประจำตัวประชาชนเด็กแรกเกิด หลังจากระบุแล้ว ระบบจะขึ้นข้อมูลการแสดงผลการตรวจสอบนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกออนไลน์นะครับ หากผิดพลาดประการใดทางช่องของเราก็ยกมือกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ